ขอบคุณแม่นะครับที่ เลี้ยงดูมาอย่างดีเลย แล้วก็ ไม่เคยบอกว่าผมต้อง เป็นอะไรต้องต้องทำอะไรในอนาคต คือเขาไม่ได้คาดหวังเลยว่าลูกจะต้องเป็นคนที่ ร่ำรวยหรือว่าเป็น คนที่เก่งนี่อะไรเงี้ยเขาขอ เลี้ยงผมออกมาให้เป็นคนดีก็พอ แล้วก็ขอโทษที่บางครั้งที่ หงุดหงิดว่าที่บอกว่า ทำไมไม่กินข้าวไม่ตรงเวลาทำไม ไม่กินยาเวลาป่วยทำไมไม่อย่างเงี้ยโทรมาบางทีเราก็ คิดถึงแต่ตัวเองมากเกินไป ว่าจริงๆแล้วเขาเป็นห่วง บางครั้งที่บ่นแล้วผมอารมณ์เสียเนี่ยก็ขอโทษด้วยครับ ใช่ขอโทษนะ
ครับผม